บุญส่งโปรโมชั่น ข้างธนาคารออมสินศรีสะเกษซอยอุบล สิบสอง บริการรับอัดสปอตโฆษณาต่างๆ ตัดต่อพร้อมให้เสียงงานแสดงแสงสี พิธีต้อนรับ บรรยายสารคดี บท ว้าวว้าวว้าว เปิดแล้ววันนี้ Green Mart Plus Green Mart Plus สาขายางชุมใหญ่ ทางไปบ้านจอม ศูนย์รวมสินค้าอาหาร
เปิดแล้วจ้าบุฟเฟ่ขนมจีนข้าวแกงที่ร้านคุณพิมพ์หมูกระทะบุฟเฟ่พบกับขนมจีนเส้นเหนียวนุ่ม พร้อมน้ำยารสเด็ดหลากหลายชนิดค่ะ
สุขโขบุญยสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ ช้างศึกเกริกไกรมวยไทยรวมน้ำใจต้านภัยยาเสพติดณวัดตลุกงามไปชมคู่มวยเปิดหัวประกอบรายการ มันตื่นเต้นบี้สนุกยกซดแบบถูกใจ เยาวชนมวยไทยไร้มารยา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงตาเจน นำโดยนายสมพงษ์มาลัยพาน
เข้ามา
นายกองค์การ
เราต้องไปกาวันเลือกตั้งผู้แทน
ความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำการบริหารทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนา ทีมงานพัฒนามืออาชีพทำงานด้วยความโปร่งใส ยี่สิบเอ็ด เมษาอาจารย์เพิ่มศักดิ์โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดยอด